พี่ตือ
ลูกเกดสบายดีนะคะ ก็ตั้งแต่วันแรกนะคะ ตั้งแต่เห็นน้องมาตั้งแต่เริ่มคัดเลือกตั้งแต่เกือบ 600 คนในวันนั้น จนถึงวันนี้ การที่เราคัดมาเหลือ 30 คนแล้วเลือกคัดมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้จนถึง 3 คน อยากจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความมหัศจรรย์จริงๆนะคะที่ 3 คน mentor ทั้ง 3 ทำขึ้นมาได้นะคะแล้วก็บอกได้เลยว่า คุณภาพจริงๆนะคะแต่การตัดสินใจ ของคณะกรรมการนะคะไม่ได้เกิดขึ้นว่า จากวันนี้วันเดียว การตัดสินใจเริ่มตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณเข้ามาอยู่ในรายการจนถึงวันนี้ อยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่า สิ่งที่คุณอยู่ในรายการมันคือ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ คุณมี mentor ที่ดีในการสอนคุณ แต่หลังจากวันนี้โลกแห่งความเป็นจริง สนุกกว่านี้ค่ะ
ขอบคุณพี่ตือมากครับ
แล้วมาถึงพี่ม้าค่ะ พี่ม้าอรนภาค่ะ พูดถึงน้องกวางหน่อยค่ะ
ก็เห็นน้องกวางครั้งแรกก็ตอนที่ไปเป็นกรรมการตอนช่วงที่เขาเดินแบบกัน ก็ต้องขอบอกว่าน้องกวางเป็นคนที่หน้าตาสวยมากนะคะ แล้วก็ รูปร่างก็ดีเหมาะมากที่จะเป็นนางแบบด้วยนะฮะจริงๆแล้วอยากจะพูดรวมๆน้องๆทุกๆคนเนี่ยมาถึงได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยนะคะว่าฟันฝ่ามาไม่น้อยเลยทีเดียว รับรู้อารมณ์เยอะแยะมากมาย มีความสุขก็มีทุกข์ก็มี ฝ่าฟันมาเยอะมาก สนุกก็สนุก ไม่สนุกก็มีเยอะแยะมากมาย คุณจำบทเรียนทั้งหมดทั้งปวงนั้นนี้ไว้ในกิจกรรมทุกๆอย่างที่คุณทำ คุณสามารถนำไปใช้เป็นอาชีพได้อนาคตข้างหน้า อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไม่มีที่ไหนที่ เป็นโรงเรียนสอนได้ นอกจากคุณต้องเอาตัวเนี่ยเข้ามาอยู่ในรายการแบบนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด นั้นเก็บอันนี้ รายละเอียดทุกอย่างเอาไว้ใช้ในชีวิตของตัวเอง วันนี้อะไรจะเกิดขึ้น ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าทุกคนเนี่ยมีความภาคภูมิใจอยู่แล้วในสิ่งที่ตัวเองทำมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ อะไรจะเกิดให้มันเกิดค่ะ มงกุฎมีอันเดียว ไม่สามารถให้ได้หมดทุกๆคน ดังนั้นขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ขอบคุณพี่มามากนะครับ
ค่ะ
ท่านต่อไปครับ
ท่านต่อไปเรียนเชิญพี่ฟอร์ดค่ะ พี่ฟอร์ดค่ะ น้องติชาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้ว ชื่นชมน้องตีชานะครับ ตั้งแต่challenge แรกของ Vogue นะครับ ซึ่งเป็น Beauty Shot น้อง ทำให้เห็นเลยว่าน้องเนี่ยมีความมุมานะอุตสาหะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคุณสมบัติตรงนี้เนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ทุกๆ คนควรจะต้องมีนะครับ เพราะว่าเข้ามาอยู่ในโลกของวงการบันเทิงแล้วเนี่ยทุกๆอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับเสมอ แล้วก็อย่างตีชาเนี่ยครับมีความเป็น international ด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือตีชาเนี่ยทำให้นึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ ชื่อเมธานีกิ่งพยมตอนเข้าวงการใหม่ๆ
ขอบคุณพี่ฟอร์ดมากครับผม
ค่ะนั่นคือคำชมที่ยอดเยี่ยมมากๆจริงๆนะคะพี่ใหญ่ค่ะพี่ใหญ่อมาตย์ค่ะน้องจีน่าค่ะ
เยี่ยมมากครับ
ครับก็เห็นจีน่าจำได้อยู่คนเดียวตั้งแต่วันที่มาคัดเลือกนะฮะ
ค่ะ
ใน500คนเนี่ยจำเขาได้อยู่คนเดียว แล้วก็รู้สึกดีใจกับเขาด้วยที่มาถึงวันนี้นะครับ เพราะว่า แคทวอล์กเขาก็เก่ง ถ่ายแบบเขาก็เก่ง การแสดงเขาก็ อย่างที่เห็นนะฮะโรคจิตก็ได้นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยต้องคิดว่า ต้องชื่นชมตัว mentor นะที่ขัดเกลาจนได้เก่งขนาดนี้นะครับ
ครับขอบคุณพี่ใหญ่มากนะครับ
ขอบพระคุณค่ะและที่ขาดไม่ได้นะคะ
ครับ
คุณเต้ค่ะคุณเต้ค่ะกล่าวอะไรสักหน่อยค่ะ
ขอบคุณแฟนๆก่อนเลย ขอบคุณแฟนๆนะครับ ขอบคุณแฟนๆรายการนะครับ ทุกคนที่ทำให้รายการ มีผลตอบรับที่ดี ขอขอบพระคุณช่อง 3นะครับ ที่ให้โอกาส รายการนี้บริษัทกันตนานะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่สำคัญขอขอบคุณ mentor มาก นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคน ที่อยู่ตรงนี้ทุกคนเป็น The Face สำหรับเรา ทุกคนเป็น The Face สำหรับประชาชนทุกคนไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันต้องมีผู้ชนะคนเดียวนะครับพี่เต้ก็ ยังไงทุกคนเป็นลูกพี่เต้หมดแล้วล่ะนะ เราต้องดูแลกันไปตลอด ก็ขอให้ทั้ง 3 คนประสบความสำเร็จทั้ง 15 คนประสบความสำเร็จนะครับ แต่ต้องมีผู้ชนะคนเดียว ไม่รู้จะทำยังไงจริง ๆ นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี
ขอเสียงให้พี่เต้หน่อยครับ ขอบคุณพี่เต้ครับ
และ ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยมาตลอด มาถึงแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ
เรากำลังจะรู้แล้วว่าใครคือ The Face Thailand คนต่อไป ซึ่งพวกเราตื่นเต้นมาก
ผมก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันครับ
และคุณพระช่วย เราสองคน ไม่ต้องประกาศค่ะ
เรารอดแล้ว
คุณพระคุ้มครองเราสองคนค่ะคุณค่ะ